โชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดทวารเปิดสิ่ง สัทธาเมตังพุทธายะโมเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดสังฆะพุทโธ เปิดหน้าให้แม่ดูหน่อยสิ
เป็นลูกคนเด้อนี่
พอเติมมาตราให้
อ๋ออันนี้เดินทางมาจากโกสุมพิสัยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ
ยะโตมันสิเกมัตโรหะกตามัตโรอัตริหิตตาปโรปโรหัตริตตาปโรเตสมัง
สายย่านนาคมาพอสายย่านนาคพี่น้องเอ้ย
มัน 3 โมง 3 โมง 4 นาทีแล้วนะลูกเนาะ
นี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะอันนี้เป
เอมาตราหเตมันสโตปโรหเจนเจตมัตโรมันเนี่ย
็นปีเปิดเป็นปีเปิดของเวียงวัง
อัน ที่เปิดที่เดอันเลี้ยงว่างของเพิ่นน่ะ
ต้องใช้น้ำกันเนาะค่ะ
ขนลุกไปหมดเลย ยันเตมันตโรอันเตสโกปโร
เพราะว่าเราก็ใส่อันเดียวกัน
สโกประอันเตมันตโรหตาปโรปโรหตาปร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 าหเตส
สายย่านพญานาคมาพ้อกันพี่น้อง FC ค่ะ
ดีอกดีใจองค์ปู่องค์ย่า
โตปโรเยปโร
อ้าวมาดีใจคักแต่นอบัดนี่นอ
อยู่ถ้ำผาจอกเนาะค่ะ
ดีใจดีใจ
โอ
มาตุ่มมาโฮม้
มาดีใจคักแต่นอมาแต่ไกลละดีใจคักแต่นอ
เอาได้กัน
เพิ่นมาจากเวียงวังบาดาล
อ๋อ
โอ้ยบ่
โอ้มาจากเวียงวังบาดาล
เพิ่นขึ้นมาหมายถึงว่าเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นสิเพราะว่าเพิ่นเห็นเปิดทรัพย์เปิดโชคแล้วบัดทีนี้เพิ่นดีใจที่เพิ่นเห็นว่าเปิดโชคเปิดทรัพย์
อืมค่ะ ค่ะมื้อนี้เอาแข็งๆเลยมื้อนี้
เปิดอันนี้ให้เขาเจ้าแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยภูมิใจ
ภูมิใจภูมิใจ
อันโตปราตังปโรหเตสกามัตราอัตโรมัตราปโรหเจสุมโตสุสุมโตธรรมจิตราสรปโรปรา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 มัตโรปรามัตโรเตสกปโรหัสตระมัตโรปราปราปราหิเตสกปโร
สาธุ เปิดโชคเปิดลาภมื้อนี้จะมาพ่อแล้วก็จะแม่นขึ้นฮอดกันคัก อืม
เอาห้อง
เออ <laughs> นี่แหละเนาะ
<laughs> แม่พ่อโชคให้น้ำ FC เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ป มาจิตราชนิเนอันตราธระมโนปโตปรายันตสกาปราปราปราอเตจ
ให้น้ำปูน้ำ
ห้องไห้อ้างดีใจคักแท้บ่
โต ยามโนปโตสกาปโรปรายันตสเกนันตสกาปโรอเย
เออ
เอ
เตสโตปราปราเอาอันนั้น
อ เอาหยัง
เพิ่นสิเปิดฟังเพลงว่าซั่นเพิ่นอัน
โอ้ไปจากฟังเพลงบ่
ฟังเพลง
โอ้
ศรีปทุมมาญาศรีปทุมมา
ยเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวรอ
จังหวัด
ฟังเดี๋ยวรอนิดนึง
ก่อนลูกม่นรอก่อนให้เพิ่นพี่ทำพิธีกรรมพิธีการก่อนลูกก่อนสิฟัง
เดี๋ยวรอนิดนึงเดี๋ยวทำมานี่แล้ว
ม่นไว้ก่อน ม่นก่อนม่นก่อน
มันเวลามัน 3 โมงแล้ว
ก่อนเดี๋ยวก็
3 โมงก็ต้องรอพระคุณเจ้าสันข้าวอยู่ค่ะ
3 โมงก็ต้องแล้วตัวเฮ็ดจังไดพระครูเพิ่นสันเข่าอยู่แหม
แม่น เบิ่งนาฬิกาดูเท่าใดหรอ
3 โมงแล้ว
3 โมงแล้ว
3 โมง3 โมงเลย 3โมงได้ค่ะรอก่อนพระคุณเจ้าสันข้าวอยู่
ต้องรอสักก่อน แมน
ค่ะองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นต้องนำพระคุณเจ้าอยู่แล้วค่ะ
อืม
แม่นบ่ซั่นองค์ปู่องค์ย่าไปก่อนพระคุณเจ้ามันสิแม่นหรือ แม่นองค์
แมน
แต่ว่าให้น้องนัดไปจุดธูปก่อน19อัน9ดอกก่อน
เอาที่สะดวกเลยค่ะน้องนัดจุดได้
เอาที่สะดวกเลยถ้า
ใส่ละธูป
ค่ะเอา
อยากจุด
อยู่ใส่ละ
จุดแม่นแต่สิมา
เลยคันถ้าอยากจุดเลย คันถ้าอยากจุด
ค่ะไล่ซื้อไล่น้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็คือสิอ่านบ่หวาดบ่ไหวดอกค่ะพี่น้อง
วิ่งสอง
สิเอาขึ้น เปิดโชคให้เด้อพี่น้องเด้อค่ะเปิดโชค
ได้อยู่จ้ะเดี๋ยวเผื่อมีคนมาเขียนอีก
จุดเลยเพิ่นพาจุดแล้วก็จุดโลด
ซื้อเขียนที่ซื้อที่กันเลย ใส่เลยลูกใส่เลยใส่น้ำขันใส่น้ำขันน้ำปู ค่ะ ค่ะรายซื้อรายน้ำก็เอาขึ้นให้แล้วเด้อพี่น้องค่ะเปิดโชคนะคะพี่น้อง
ถึงเวลาอันฤกษ์มงคลแล้วบัดนี้
สู้เอาคากล้องเอากล้องนั้นมานะสู้ อันพระโชคจะลุคุบหนูคุบกบเด้อ
เนี่ยขึ้นพระล้านทั้งคุณก็ได้ชัด
เอา
อาจารย์บ่บัง
ตั้ง หาเรียมหาเรียมเลย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุเด้อนะเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณพระรัตนตรัยเจ้า
เครื่องเดียวเด้อบนปูบุญมีเด้อเอาเครื่องเดียวเด้อแม่พระโชค
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ครูปัชฌาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าปัจจวะพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณีผู้รักษาแผ่นดิน ที่หมกสันฟ้าที่หาดดินและสิ่งศักดิ์ทั้งหลายเด้อมื้อนี้ อาตมาภาพ ความญาติโยม ได้ร่วมจิตร่วมใจ บวงสรวง เทพยดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าฐานพระภูมิเจ้าที่ณสถานที่ ชื่ออย่างปูเฮา ปูอย่าง
น้องนัดเด้น้องนัดอยู่ไส
ผู้เฮาซื้อหยังก่อน
นัดมาหยังมาพี่นัด
สถานที่เฮาอย่างนี้
โอ้ ผู้ทำมาจอก
ผู้ทำ
ไปใกล้ๆลูกไปนั่งอยู่นั่นก็ได้เเพราะได้สื่อสารกับปูนะ
เป็นมือสัน
ผู้ทำมาจอกทำมาในบ่
ความญาติโยมสายบุญสายทาน
เฮาก็ลืมซื้อเด้
ไปบวงมาบวงสรวง
มาแต่งหลับแต่งหลับ
เปิดลาบเนาะ
เปิด
มาจอกเอาให้สิบตาหาบลือเด้อปูเด้อ
ทำมาในจ้าทำมาใน
ผู้ใดมาในร่วมในงานมื้อนี้ก็ให้ได้
เป็นธรรมมาในจ้า
เป็นลาบบารมี3ตัวบนบารมี2ตัวล่างให้สมมักสมหมายตามจิตปรารถนาเอาต่อไปก็เป็นหน้าที่พ่อพามบาท
สาธุ
เราแจ้งให้แล้ว
นะโมพุทธายะจุติมหาเทโพ อหังวันทาเปิดจุติมหันเทโพพุทโธนะโมเปิดสังฆังเปิดพุทโธเปิดสังฆังเปิด อธิยมังพุทเตยมังพุทโธธรรมังสังฆังอันเปิดน้ำอันเปิด สัทธาเทวจัตตาวายนัง
เปิดน้ำ ผู้ใดสุภาพบุรุษมาเปิดน้ำให้จักบาทนะนะ
เปิด
เปิดน้ำเปิดน้ำสุภาพสตรีก็ได้ไผก็ได้ มาเปิดน้ำเนี่ย
ภควาจิตตะ
มาเปิดน้ำให้นะ
นะโมเพทะพุทธยะโมพุทโธนะโมพุทธายะธัมโมเปิดสังฆังเปิดเปิดจิต
เปิดน้ำเลยค่ะ เปิดน้ำเลย
ทวาจิตตังอหังวันทาพุทธายนะ
จิตตังเปิดน้ำ เปิดเทิงเทิงขวดเทิง
อันตรานันโตพุทโธทรวากิตตานะมาพุทธายันตังสักโขเทยโตพุทโธนะมังอหังวาตายะโมเมหาคังพุทธยะวะมังภควิคเวจุติมหันทะอริวกาลวายโนนะโมพุทธายะสัพพพิคเนสุติมหัญญาอันกาวาลโยนะโมพุทธายะสัพพิทิวการะกะเรโน
มีด มันบ่แม่นมืออาชีพปานใด
เนี่ยก็หาน้ำวัดติ
เออ <laughs> มีก็หาน้ำวัด
อ้าวก็สั่นก็สิว่ามาวัดบ่
ว่าแต่นะ
พอแล้วอันเปิดซ้ำนั่นละ
ขน้อย ขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาผู้รกสมรักษาอยู่ที่พระภูมิ อารามหลวงแห่งนี้ จงเปิดภพเปิดภูมิเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนา โดยตนบารมีของครู ธรรมะจอก
ธรรมะ
ธรรมะใน
ธรรมะใน
ธรรมะในธรรมะจอก
ขอให้องค์เทพ ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล จงบังเกิด เปิดบุญเปิดบารมีให้หมู่ลูกหมู่หลาน ต้นบายสีนาคบายสี ต้นบารมีมาถวายปู่นาคสามเศียรมื้อนี้แล้วก็ขอให้ทุกองค์ทุกตนทุกนาม ที่เป็นผู้มีฤทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชในภพภูมิ สวรรค์ภพภูมิแห่งนี้ก็ขอเปิดทิศเปิดทาง เปิด ดวงตาเห็นธรรม เปิดสติปัญญาเปิดโชคเปิดลาภ เปิดบุญบารมีให้ถึง ให้หู้ให้แม่นให้เห็น ในมือนี้วันนี้ ขอองค์เทพไทยเทวาเทวดาผู้รบสมยศสิ่งสมยนบันดาลให้ทุกองค์ทุกตนทุกนามที่มางาน ร่วมบุญร่วมบารมีมือนี้ สมหวัง ทุกประการด้วยเถิด
สาธุ
ไฟเฮาบ่มีบ่ สิระเบิดเด้ติ
บ่ โอ้ยนางล่ำนั่นได้อัน ลูกหลานผู้เดียว
ใส่ขันเลยใส่ขันเลยแม่ใส่ขันน้ำลูกเลย
เขาก็ว่ามีแต่ตัวซุ่มนี่แหละ
ให้ว่าไป ค่ะให้ว่าปูไปซ่องมาแล้วเนาะค่ะหน่อย
ไปเขาว่าให้ไปม้วนกองสลากนั่นเนเด้อให้ไปกองสลากให้ไปออกนั่นเนเด้อว่าซั่น
ค่ะ
เขาว่าให้ไปบอกผู้เขาว่า คันออกแท้แน่นอนน่ะสิมาซอย สิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างบ่ว่าซั่น
โอ้ยนี่ละตามที่เห็นเลย ตามบ่ว่าสิเป็นห้องน้ำ
ไล่ซื้อตามไล่ซื้อตามไล่ซื้อไล่ซื้อปูสวดไปเบิดแล้ว
โอ้สาธุ ค่ะให้ว่ามื้อนี้ปูสวดเสริมดวงเปิดบารมีให้ FC แล้วเนาะปูเนาะ
จ้าแม่
สาธุค่ะหน่อย
แล้วเปิดตั้งแต่ที่แรกๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้ให้ FC เพิ่นฮงเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อปูเด้อเพิ่นสิได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้าง เพราะว่าห้องน้ำเฮาก็ทันได้แล้วดีเนาะค่ะก็มีพี่น้องหลายท่านก็ซอยทั้งห้องน้ำบ่ว่าสิเป็นกุดปูบุญมีเฮาก็ กุดปูแล้วค่ะของพี่น้องคะเหลือห้องน้ำเนาะค่ะต่อไปถ้าห้องหาเฮืองเหลืองเหลื่อม ปูเอ้ยลูกก็อยากได้ทางคอนกรีตเข้ามานี่อยู่
แม่น
ให้มันเป๊ะๆเด้อค่ะอยากได้ทางคอนกรีตเข้ามามันมายากซะเหลือเกินปู
แม่นครับแม่นถ้า
อืม
แม่นอยู่ท่านั่นก็สิมาจังว่าสิมาพ้อ
เออ อืม ให้ได้ซอยเฮ็ดซอยสร้าง
ซอยสร้าง
อวยตัวเลขให้
อยากได้
สองตัวล่างก็บ่ให้
สองตารางกันเอาเขียนให้
น้ำเบิดแล้วมีเบิดแล้วมีเบิดแล้วค่ะ
เขียนเบิดแล้ว
ทั้งหน้าทั้งท้ายทั้งสามตัวทั้ง
มีเบิดคู่โตเลยแม่
มื้อนี้ปูให้
สามโตนะสามโตหลังมีเบิด
ถ้าปู่บ่ให้เฮาก็บ่ได้สร้างแล้วเนาะ
ให้อยู่เพิ่นว่าเพิ่นไปกองสลากทุกงวดเพิ่นว่า หวยห้าน้อย
งวด นี้เอาให้ได้
หวยห้าน้อยเพิ่นก็ฮู้จักอยู่กับเลขลาวเพิ่นก็ฮู้จัก
ค่ะ
เลขลาวเพิ่นว่ามื้อนี้คันสิเอามันก็คือสิสายโพด
แต่ว่าห้าน้อยนะท่านปูห้าน้อยนะ
เออห้าน้อยเพิ่นว่าอันขอบอกตอนถ่ายนี่เด้อ
ค่ะได้เดี๋ยวค่อยเอาคลิปหน้าคลิปนี้ขอเลขไงล้วนๆก่อนค่ะปู เอาให้ FC โฟกัสไปที่เลขไงเนาะค่ะ เลขรางวัลที่1งวดประจำวันที่16กันยายน2565เด้อค่ะเด้อน้องนัดจิตสัมผัสปูเพิ่นขึ้นมาเขียนให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ6พี่ชายเนาะแม่พี่ชายเนาะค่ะพี่ชาย
นาคราช
พี่ชายเพิ่นขึ้นมาเขียนให้ว่าค่ะพี่ชายเนี่ยเฮาก็ต้องห้องปูคือเก่าได้แม่เพราะว่าเพิ่นเป็นองค์ปูเนาะ ค่ะเป็นค่ะเป็นปูเด้อค่ะ
ปู่ศรีสัตนคราช
ค่ะ องค์ปู่ศรีสัตตนาคราชนะคะพี่น้องเด้อเขียนให้รางวัลที่1 639 681เลขท้าย2ตัว61ค่ะพี่น้องค่ะเลข3ตัวหน้า3ตัวหลัง639 680 307 897ค่ะพี่น้องค่ะ
ตัวไหนก่อแม่
เดี๋ยวเด้อนอกรอบค่ะนอกรอบค่ะ
เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้เด้อพิจารณาสำหรับแนวทางตัวเลขของน้องนับจิตสัมผัส 16 กย 65 ค่ะพี่น้องคะ ค่ะ
เอาเส้นองค์แม่อันล่ำก่อนอีกแล้วว่า
พูนว่าเพิ่นสิออกจากร่างเพิ่นอีกกันเด้อว่าซั่น
ค่ะเอาแต่สา
สาธุ
ค่ะขอพรฝาก FC นำเด้อสาธุ
จะให้พรสาธาพุทธาเมตังนะมาจิตตังอหังมันทาพุทธยานังพุทโธเทวังสักขะเทวะปัตตะพอมันได้เวลาเพิ่นสิไปพักผ่อนเพิ่น
โอ้เพิ่นสิพักผ่อนแล้วเนาะ
เพิ่นสิให้ถอดเปลี่ยนชุดออกก่อนแล้วก็
ค่ะ
ให้ใส่เสื้อขาว
ก่อนสิถอดสูทให้ฟ้อนจักเพลงแหน่ค่ะหน่อย
สามเพลง
ค่ะเอาโอเคสามเพลงก็ได้ค่ะเอาสาธุ
เฮ็ดงามๆให้เบิ่งแน่
ค่ะท่านในเบิ่งอยู่เด้ท่านในเบิ่งเต็มสูตรอยู่เด้
โปรไปทำเติมเพิ่นว่าสิฟ้อนเอาฟ้อนงามที่สุด
ค่ะเอาโอเคค่ะ จัดไปค่ะจัดไปสาธุค่ะ
บ่ให้ปูสาเอาตามธรรมชาติ
แต่ตามธรรมศาสตร์นะคะปูมักแบบธรรมศาสตร์พี่น้องค่ะ
เปิดได้บัดนี้
อันนี้ดนตรีพิณแคนนะคะ พี่น้องเด้อพิณแคน
ครับ
ข้าบ่คืนลูกหลานบ่อันเสื้อเด้อมื้อนี้ คืนให้ลูกหลานเสื้อเด้อมื้อนี้ ลูกหลานขอได้มื้อนี้ ขอน้ำปูน้ำยาล่ะมื้อนี้ เรียกว่าถือใจพ่อ โอ้ยเป็นยามันควร เนาะ
ลำสวยครับลำสวย
เลยสิขอบัดนี้ขอให้ช่วยยา ขึ้นให้ลูกหลานเบิ่งดู
นี่แหละ แม่เพิ่นนั่งอยู่นี่แหละ นี่เด้นี่เด้
ครับ ได้สร้างได้แปลงไม่ตัวแล้วครับ
เอาให้ได้หนทางเข้ามาแล้วเด้อปู่เด้อมาเนี่ย
แม่นโอ้ลำงามครับลำงาม